วันนี้ได้50,000โอ้ยดีใจดีใจ <laughs> ไม่เคยได้เยอะนี้เลยอ่ะ แต่เราอะโอนไปแล้ว <laughs> รอบนี้จุดเดี๋ยวก็จะจุดให้แม่ทั้งปีอะค่ะคุณครูจองไว้เลยสาลี่กับเตี่ยผลน่ะ
ได้เลยค่ะ
จองกับเสยานันน่ะ
ลอง
จองตลอด
เล่า ได้เลยค่ะ เล่าความปังให้ฟังได้ไหมคะว่าโอ้โหได้กี่หลักแล้วตอนนี้
ตอนนี้เจ็ดน่าจะเจ็ดแล้วตั้งแต่ปีใหม่มา
โอ้โห
ก็วันนี้วันเดียวก็50,000แล้ววันนั้น20,000ก็เป็นเท่าไหร่70,000 70,000แล้วก่อนปีใหม่ก็ได้ วันที่ปีใหม่เนี่ยวันคืนนั้นนะ ก็ได้อีก30,000กว่า ตกแล้วก็น่าจะเจ็ดอ่ะเจ็ดอ่ะ
อื้อหือ
ปิดประตูตกแล้วก็น่าจะเจ็ดอ่ะเจ็ดอ่ะ
อื้อหือ
ปิดประตู
อ๋อจ้ะ ดูเป็นดีใจด้วยค่ะก็หลายท่านประสบความสำเร็จปู่อนันต์ท่านบารมีแบบแผ่ไพศาลจริงๆ ค่ะ
ค่ะขนลุก ขนลุก แต่ก็อธิษฐานจิตอะไรไว้หลายๆอย่างเนาะเดี๋ยวถ้าได้สมปรารถนาคงจะ อะไรอะก็คงจะได้ไปพบอะค่ะไปพบตัวจริง <laughs> ได้ไปอะไรนะเกาะเศรษฐี <laughs>
ค่ะอู้คุณเบนดีใจด้วย
ก็ซื้อไปก็เอาเหลือเชื่อ
ค่ะเพราะว่ารอบนี้ครูเบนตั้งใจแบบจุดแบบเสริมโดยตรงแบบที่เกาะเศรษฐีเลยประมาณนั้นเลยที่หน้าองค์ปู่เลย
คิดว่าถ้าใครเขาไม่จุดอะถ้าเราจุดรอบพิเศษอะถ้าดวงเราได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ช่วยเราผู้คนน้อยๆอะบารมีก็ได้เยอะๆอันนี้คิดเองนะคะ
แล้ว
เยอะมาก โหไวมากอะศรัทธาไงเราศรัทธาด้วยไง
นะคะพี่น้องป้องปายสุภูสุคนรอบที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็มีผู้มาร่วมจุดซึ่ง นะคะปกติจะแบบว่าบอกกันเนิ่นๆนะคะแต่อันนี้คือใครได้ยินได้ฟังรีบจองเทียนกันเข้ามาเป็นเทียนคำขี้ผึ้งแท้ปั้นมือนะคะ แล้วก็ติดชื่อเข้าพิธีเสริมดวงโดยเฉพาะณลานเกาะเศรษฐีนะคะพี่น้องอยู่ที่กลางเกาะเลยนะคะพี่น้อง เริ่มตั้งแต่1 ทุ่มนะคะจนค่ะที่เขาได้5 หลัก6 หลักกันเนี้ย แล้วก็หลายเศรษฐีคือจองทั้งปี รีบจองนะคะ inbox ที่ TikTok ได้เลยอย่าไปจองวันที่7นะไม่ทันนะคะพี่น้องต้องรีบจองนะคะพี่น้องปิดวันที่6ปิดรับวันที่6ต้องรีบจองนะคะพี่น้องบอกไป inbox ที่ TikTok เลยหรือ TikTok ครูเบนก็ได้หรือใคร
ด้วย ครูลูกไผ่สัจยะครูลูกพุทธายะก็ท่องนะคะท่องบางทีก็ท่องขับรถไปก็ท่องไปนะโมพุทธายะอะไรนะโมอะไรก็ท่องนะคะคาถาโอ้หรือไอ้นี่ก็แม่นนะคะแต่ยังไม่มีเวลาจับพอดีลูกไม่สบายไอ้เลขของครูเบนนะคะที่ให้มา ไอ้แผ่นนี้ที่ว่าเอามาเสี่ยงโชคอะค่ะ ตารางที่แถมมาให้อะไรนะแผ่นอะไรนั่นน่ะ
ตำราแก้จน
ใบนั้นน่ะดูเทียบดูก็ไม่ได้ ใช่กำลังแก้จนน่ะเมื่อที่แล้วเอามาวิน4 ตัวก็เข้าลาวนะเข้า3 ตัวแต่ไม่ได้ทำค่ะยังไม่ได้ทำพอดีแบบยังยุ่งอยู่